เสร็จเรียบร้อยพี่น้องเอ้ย หากมาเบิ่งเมนูเขาเนาะเรียบร้อย ต้มกบน้อย แงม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 ต้มกบน้อย ตำแตงลาวพี่น้อง ฝีมือขาน้อยเอง แล้วก็ป่นปลาเค็งหน่อย แซ่บแน่นอนพี่น้อง เดี๋ยวตั้งกล้องก่อนเด้อแป๊บนึงเด้อ มาเด้อพี่น้องเอ้ย กินข้าวเช้านำกันเด้อมื้อนี้ มุมนี้มันสิมืดหน่อยจักหน่อยเนาะพี่น้อง ทุ่งนา กินข้าวชมบรรยากาศไปพร้อมนำ อยากให้พี่น้องเบิ่งบรรยากาศไปนำ เปลี่ยนมุม เดี๋ยวสิว่าโอ๊ย กินแต่มุมเดิมๆ อีตู้อีตู้ ไปแม่ไปแม่ ต้มกบฮ้อนๆพี่น้องเอ้ย นั่นนี่ ไปเดี๋ยวนะ หยุดเลยกันแนวนี้นะแป๊บหนึ่ง โอ้ย กล้องผู้ขาซะเป็นจังซี่วะคือบ่ให้ความร่วมมือเนี่ยเนาะ สิไปแหละโอ้ย ตำแตงพี่น้องเอ้ย อาหารบ้านนอกของนาเฮา บ่ได้ซื้อได้หา เก็บออกมาจากสวนแม่งกินโลด มันจะมืดหน่อยหนึ่ง เพราะว่าแสงมันสิส่งมาทางนี้เด้ แสงน่ะ เลยมืด เราสิออกไปนั่งอยู่พุ่นมันบัดแดดบัดนี้ แจ้งโพด เดี๋ยวเขาสิว่าบ่เต็มอีกเอ้ากินข้าวยังเป็นนั่งตากแดดสิวะ ตำแตงน่ะนัวๆ เราใส่แป้งนัวลงไปหลายหนึ่ง ถ้าไผบ่มักมุมกล้องนี่ก็บอกได้เด้อพี่น้องเลย มันมืดหั้นนะ มันบ่เห็นหน้าเรา เห็นอยู่บ่ มืด มันมืดแต่หม้องกินข้าวนี่พี่น้อง แต่ว่าทางนอกดีนะ <laughs> บรรยากาศดีกะด้อ ท่งไฮ่ท่งนาเขียวขจีขึ้นมา เสียงหมากกะโหล่งควายโป้ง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 อยู่ด้านหลัง ตัวเองตำเองแล้วก็เผ็ดเองพี่น้องเอ้ย แม่นนะ คันแบบว่า คันตำหมากแตงคันมันบ่เผ็ดนะ มันบ่แซ่บเด้ อื้อหือ
เบิ่ง น่ะ มึงแล้วมันนี่
ว่าถึงเรื่อง Facebook เนาะ เฮาบ่ค่อยได้เล่นปานใดดอก Facebook นะ
เบิ่ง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 
เข้าไปแล้วก็ออกมา เข้าไปแล้วก็เลื่อนเลื่อนเลื่อนเบิ่งนั่นเบิ่งนี่แล้วก็ออกมา
นี่เราจะ
ส่วนมากนะเฮาสิมาตอบแต่ใน YouTube ตอบคอมเมนต์ใน YouTube แล้วก็หาเบิ่งนั่นเบิ่งนี่ใน YouTube เฟซมันบ่ม่วนนะพี่น้องก็เลยบ่ได้เล่น เรื่องของเรื่องนะบ่แม่นหยังดอกบ่แม่นว่าหยิ่งแบบมันจะเข้าไปตอบเนาะบางเทื่อพี่น้องอันทักมาทางอัน Messenger นะพี่น้องเอ้ย Messenger มันค้างบัดนี้ ค้างแล้วจักเห็นอยู่ข้อความมันขึ้นมานะแต่ว่ากดเข้าไปเบิ่งแล้วมันบ่เห็น ค้างจึลืออยู่ อีกอย่างมันก็บ่ม่วน เล่นเฟซเราก็เลยบ่ค่อยเล่น Messenger ก็จักเป็นจั่งใดมาเบิ่งกันทาง YouTube พี่น้องมาคอมเมนต์ทาง YouTube พี่ม่วนอีหลี ในส่วนตัวน่ะภาษาอังกฤษน่ะบ่ได้เลยแหละพี่น้องเอ้ยสิมีฝรั่งนะเข้ามาเบิ่งคลิปเราน่ะพี่น้อง เขาเจ้าก็มาคอมเมนต์เนาะจักอิหยังสักอย่างนี่แหละอ่านก็บ่เป็น มีแต่ตอบไปตอบเขาเจ้าไปว่า thank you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  อย่างเดียว <laughs> อ่อนอังกฤษพี่น้องเอ้ยอ่านบ่ได้เลยฮ้อนเด้อบัดแซ่บอีหลีอีหลอต้มกบผู้ใดบ่ทันกินน่ะอย่าฟ้าวตายแซ่บแซ่บ แล้วก็พี่น้องที่อยู่ต่างประเทศนะ ผู้ใดบ่ได้กินต้มกบนะ กับตำแตงนะ บ่เป็นหยังดอก เดี๋ยวข้าน้อยสิกินเผื่อ <laughs> เด้อ ขออำลาพาจากไปเพียงเท่านี้เนาะพี่น้อง พ้อกันใหม่คลิปหน้าเด้อ ขอบอกขอบใจ ขอบบุญขอบคุณ ที่ติดตามแล้วก็เบิ่งคลิปกัน ไปแล้ว